โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Mosuto อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันกับเกม Genshin Impact นะครับก็วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น Day 1 ของ patch 5.6 เนาะก็มีการอัปเดตตัวละครใหม่มานะครับก็จะเป็นตัวละคร 5 ดาวอย่างน้อง Escoffier นะครับแล้วก็มีตัวละคร 4 ดาวอย่างคุณหมอ Ifa เข้ามาด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะไม่รอช้าเนาะเราก็จะไปทำการสุ่มกาชาหาน้อง Escoffier กัน แล้วก็มาทำความรู้จักกับตัวของน้องมากขึ้นกันครับผม ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วยังไงเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม สำหรับ Escoffier นะครับก็จะเป็นตัวละคร 5 ดาวประเภทหอกธาตุน้ำแข็งนะครับ โดยตัวละครนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถที่ค่อนข้างหลากหลาย ทั้งในการทำ damage นอกสนาม heal ก็ได้ แล้วก็ยังมีการลดต้านทานธาตุน้ำและน้ำแข็งได้อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ครบครันนะครับ แล้วก็มีอรรถประโยชน์มากๆนะครับ โดยสเกลตัวละครของน้องในการที่จะลดความต้านทานธาตุน้ำและน้ำแข็งเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตัวละครในทีมนะครับ หากมีตัวละครธาตุน้ำน้ำแข็งอยู่ที่ 1 2 3ถึง4ตัวนะครับ ความต้านทานธาตุน้ำกับน้ำแข็งเนี่ยก็จะลดลงอยู่ที่ 5% 10% 15% แล้วก็ 55% ตามลำดับนะครับ โดยตัวที่ 4 เนี่ยก็จะค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบก้าวกระโดดจาก 3 ตัวก่อนหน้านะครับ ถือว่าเป็นการลดความต้านทานธาตุน้ำกับน้ำแข็งเนี่ยที่เยอะมากๆในระดับหนึ่งเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการโจมตีปกติของน้อง Escoffier นะครับก็จะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง 3 ครั้งปกตินะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษในตรงส่วนนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของ skill ธาตุนะครับหากกดใช้ปกติเนี่ยจะเป็นการเรียกเครื่องมือทำอาหารออกมาทำ damage น้ำแข็งอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 20 วินาทีนะครับโดย cooldown ของ skill ธาตุนี้เนี่ยจะมี cooldown อยู่ที่ 15 วินะครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเรียกเจ้าเครื่องมือนี้เนี่ยออกมาทำ damage แล้วก็แปะน้ำแข็งได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับเพราะว่า uptime ของไอ้เจ้าเครื่องมือนี้นะครับก็อยู่ตั้ง 20 วินาทีนะครับแล้วก็มี cooldown ที่น้อยกว่าด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นข้อดีมากๆส่วนหนึ่งเลยใน เจ้าตัว skill ธาตุเนาะ ต่อมานะครับหากเราเนี่ยกด skill ธาตุแบบกดค้างเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดจากการทำ damage เป็นการทำอาหารนะครับซึ่งเมื่อเราใช้ damage ธาตุต่างๆโจมตีไปที่เครื่องมือแล้วเนี่ยบริเวณเจ้าหลอดด้านบนอันนี้นะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นและเมื่อครบจำนวนนะครับเราก็จะได้อาหารออกมานั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการทำอาหารรูปแบบใหม่ๆนะครับที่ไม่ต้องใช้วัตถุดิบใดๆเพียงแต่เราต้องใช้การโจมตีธาตุนะครับโจมตีไปที่เครื่องมือเท่านั้นแล้วก็การทำอาหารประเภทนี้นะครับในแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะมี limit อยู่เนาะก็จะมีการ reset อยู่ทุกๆสัปดาห์นั่นเองนะครับ สำหรับ skill ultimate นะครับก็จะเป็นการทำ damage น้ำแข็งวงกว้างนะครับแล้วก็ทำการ heal ก้อนใหญ่ๆ 1 ครั้ง ซึ่งการ heal ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการ heal หมู่เนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการ heal ตัวในสนามอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 9 วินาทีนะครับโดยปริมาณการ heal เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของ Escoffier นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของกลุ่มดาวกันนะครับสำหรับกลุ่มดาวที่1เนี่ยเมื่อ Escoffier ใช้สกิลธาตุหรือว่าสกิล Ultimate นะครับตัวละครธาตุน้ำแข็งในทีมเนี่ยจะได้รับ Critical Damage เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 60% เลยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้เจ้าตัว Crit Damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเฉพาะตัวละครที่เป็นธาตุน้ำแข็งเท่านั้นนะครับหากตัวละครอื่นๆในทีมที่เป็นธาตุอื่นเนี่ยจะไม่ได้รับในตัวของเอฟเฟกต์อันนี้นะครับถ้ายกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดเนี่ยกลุ่มดาวที่ 1 ของ Escoffier เนี่ยก็จะเหมือนกับกลุ่มดาวที่ 6 ของคุโจซาระนะครับที่แจก Crit Damage ให้เฉพาะตัวละครธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับ ต่อมากลุ่มดาวที่ 2 นะครับ เมื่อ Escoffier ใช้สกิลธาตุนะครับ จะได้รับเอฟเฟกต์เมนูทำสดนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ตุ๋นเย็นขึ้นมานะครับ โดยไอ้เจ้าตุ๋นเย็นเนี่ยเราจะได้มาที่ 5 stack นะครับ เมื่อตัวละครในทีมที่เป็นธาตุน้ำแข็งทำ damage อะไรก็ตามนะครับ เจ้าเอฟเฟกต์ตุ๋นเย็นอันนี้เนี่ยก็จะถูกใช้ แล้วก็จะทำ damage น้ำแข็งในขณะนั้นเนี่ยได้แรงมากขึ้นนะครับ โดยโบนัส damage ที่ทำได้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ 240% ของพลังโจมตี Escoffier นั่นเองครับผม ต่อมาในส่วนของกลุ่มดาวที่ 3 นะครับ จะเป็นการเพิ่มเลเวลสกิลธาตุอยู่ที่ 3 ระดับนะครับ กลุ่มดาวที่ 4 นะครับ หลังจาก Escoffier ใช้สกิล Ultimate นะครับ จะทำให้ระยะเวลาการ heal เดี่ยวเพิ่มขึ้นอีก 6 วินาทีนะครับ จากปกติการ heal เดี่ยวเนี่ยจะอยู่ที่ 9 วินะครับ แล้วก็จะกลายเป็น 15 วินาทีนั่นเองนะครับผม แล้วก็ยังช่วยในด้านของการฟื้นฟูพลังงานของน้อง Escoffier อีกด้วยนะครับ ก็เป็นอีกกลุ่มดาวหนึ่งนะครับที่ช่วยในเรื่องของการ heal แล้วก็การฟื้นฟูให้กับEscoffier นั่นเองนะครับ กลุ่มดาวที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเลเวลสกิล Ultimate 3 ระดับนะครับ กลุ่มดาวที่ 6 นะครับ เมื่อ Escoffier ใช้สกิลธาตุแล้วก็ตัวละครในขณะนั้นเนี่ยทำ damage อะไรก็แล้วแต่นะครับ Escoffier เนี่ยจะมีการทำ damage เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาทุกๆ 0.5 วินาทีนะครับ โดยเอฟเฟกต์นี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้สูงสุด 6 ครั้งต่อการกดใช้สกิลธาตุนะครับ ซึ่งความเสียหายเนี่ยจะคิดเป็น 500%ของพลังโจมตี Escoffier นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างแบบเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับกลุ่มดาวที่ 6 ต่อมาเรามาดูกันที่อาวุธประจำตัวของน้อง Escoffier กันนะครับ ก็จะเป็นหอกที่ชื่อว่า Symphonist of Sense นะครับ โดยหอกนี้เนี่ยก็จะมีออฟรองที่ให้เป็น crit damage นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 12% นะครับ โดยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 12%หากตัวละครที่ถือหอกนี้นะครับไม่ได้อยู่ในสนาม แล้วก็หากตัวละครที่ใช้หอกอันนี้เนี่ยมีการ heal หรือว่าทำการรักษาให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้อีก 32%เป็นเวลา 3 วินาทีอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหอกที่ดีมากๆอันนึงเลยนะครับ เพราะมีออฟรองที่ให้เป็น crit damage ซึ่งสามารถใช้ได้กับตัวละครหลายตัวเนาะ แล้วก็ยังมีการแจกพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะอีกด้วยนะครับ แต่ว่าในตรงส่วนนี้เนี่ยหากเราไม่ได้เปิดประจำตัวของ Escoffier นะครับ ก็สามารถใช้หอกอื่นๆได้เช่นกันนะครับ ซึ่งหอกที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นพวกหอกที่ให้ค่า stat เป็น crit rate crit damage Attack เปอร์เซ็นต์หรือว่า Energy Recharge ก็ได้เช่นกันนะครับผม ในส่วนของ Artifact ที่แนะนำนะครับ ก็จะแนะนำเป็นเซต4 Golden Tube นะครับ เนื่องจากเซตนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำ damage นอกสนามจาก skill ธาตุนะครับ ซึ่ง Escoffier เนี่ยก็สามารถกดใช้ skill ธาตุแล้วสลับตัวออกได้เลย แถมยังมีการทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วย เซต Golden Tube เนี่ยก็เลยถือว่าเป็นเซตที่ Escoffier เนี่ยสามารถใช้ได้ดีอีกเซตหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเซตต่อมาที่แนะนำเนี่ยก็จะแนะนำเป็นเซต4น้ำแข็งหรือว่า Blizzard Slayer นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละคร Escoffier เนี่ยก็จะโดดเด่นในส่วนของทีมที่เป็นปฏิกิริยาแช่แข็งเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเซต4น้ำแข็งเนี่ยสามารถใช้ได้ดีเลยนะครับ เนื่องจากเราเนี่ยจะสามารถปั้น status ของตัวละครเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นอีกด้วย เนื่องจากเราจะได้ค่า stat crit rate เนี่ยที่ค่อนข้างเยอะจาก artifact เซตนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการใช้ในส่วนของเซต4 Tenacity หรือว่าเซต4 Noblesse เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ หากในทีมเนี่ยยังไม่มีคนใช้ 2 เซตดังกล่าวนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าใช้ในส่วนของ Golden Tube หรือว่าเป็น Blizzard Slayer ที่ช่วยในเรื่องของการทำ damage ไปเลยดีกว่า เนื่องจาก Escoffier เนี่ยเขาก็สามารถทำ damage ได้อย่าง ต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหากเพื่อนๆเนี่ยต้องการให้ตัว DPS หลักของเราเนี่ยทำ damage ได้แรงมากขึ้น มี damage ก้อนใหญ่ๆอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้เป็นเซต4 Tenacity หรือว่า Noblesse ในการ buff ได้เลยครับผม ส่วนค่า status ที่สำคัญของ Escoffier นะครับ เราก็จะเน้นค่า status ไปที่พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ crit rate crit damage นะครับ โดย crit rate crit damage เนี่ยจะอยู่ที่สเกล1ต่อ2นะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าเราทำ crit rate ไว้ที่ 70 เนี่ย crit damage ก็ควรอยู่ที่ประมาณ 140 เป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Energy Recharge นะครับ เพื่อให้เราสามารถวน rotation ได้ลื่นไหล แล้วก็กด ulti ได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะแนะนำให้ทำอยู่ที่ประมาณ 140-150 นะครับ หากเล่นกับทีมที่เป็นน้ำแข็งหลาย ๆ ตัวเนาะ แต่ว่าถ้าเอาน้อง Escoffier ไปเล่นกับทีมที่เป็นธาตุอื่นอย่างเงี้ย ก็จะต้องมีการปรับจูนค่า Energy Recharge ให้สูงมากขึ้นตามลำดับนะครับผม โอเค ก็มาถึงในส่วนของการสุ่มกาชาในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็เตรียมมาอยู่แค่ที่ <laughs> 80 roll เท่านั้นนะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าช่วงนี้ก็คือแบบไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นเนาะตั้งแต่ patch รอบที่แล้วเนี่ยก็คือยังไม่ได้เคลียร์หรือว่าสำรวจ content หาเพชรเพิ่มอะไรเลยนี่ก็คือดองมาตั้งแต่แบบ นานแล้วเลยนะครับ ก็ เราเนี่ยจะมาสุ่มหาน้อง Escoffier C0 กันในส่วนของประจำตัวเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้สุ่มนะครับ ก็ต้องดูงบประมาณก่อน เพราะว่าอันนี้ก็คิดอยู่ว่ากะจะแบบ ไปรอเปิดสเกิร์กนะครับกับประจำตัวหรือว่าอะไรของน้องเนี่ยก็คือจะไป เน้นอยู่ตรงนั้นเลย เพราะว่าอวยนั่นเอง <laughs> ก็ในวันนี้เนี่ยของ Escoffier นะครับผมก็มีประวัติการสุ่มอยู่ที่ น่าจะ 21 โลนะครับ จากน้องวาเลซ่าที่ผ่านมาเนาะ ก็วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ผมเนี่ยหยุดทำงานพอดี แล้วก็ตู้น้องเนี่ยเข้ามาด้วยก็ภาวนาให้เราเนี่ยไม่หลุด rate นะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีการันตีหรือว่าอะไรใด ๆ เลยเนาะ ก็ เริ่มเลยละกัน 10 โลแรก ไป ถ้าทองมานี่คือแบบ ฉ่ำคลิปนี้คือแบบปึ๊บ ตัดจบเลยนะฮะ มา อย่างน้อย4ดาวเนี่ย ขอได้เป็นคุณหมอ นั่นไงคุณหมอมาแล้วตัวแรก
俺は火薬の集い出身の竜医、イファだ。
สวยงาม มาอีกไหม อย่างน้อยได้คุณหมอก็โอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ เมื่อกี้เป็น30 31เนาะ อันนี้โลที่ 41 มา หมอหน่อย หมอหน่อย หรือโอโรรอนก็ได้ โอ้โห ได้มาอย่างงี้ ยังดีนะครับ เราได้คุณหมอเพิ่ม นึกว่าจะได้ ไอเศษเกลือสีม่วงอันนี้อย่างเดียวแล้ว ไปกันต่อ 50 แล้วปะ คือถ้าแบบว่าทองก่อนช่วงแบบ 70 หรืออะไรอย่างนี้ได้ก็คือจะดีมาก มาหน่อย มาหน่อย โอโรรอนหรือว่า อ๋อโห ดิโอน่ากำลังจะบอกว่าโอโรรอนหรือว่าคุณหมอก็ได้นะครับ 4 ดาว ดิโอน่านี่คือแบบ ตันทะลุไปแล้วอะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย เรา 60 แล้ว มีแววล่อไป 70-80 นะครับ น้องเลล่าก็ได้อยู่นะครับ ผมน่าจะ C ยังไม่ 6 ไหม ถ้าของผมนะ เดี๋ยวต้องไปดูกัน 2 ม่วงวะ สคิปเลย น่าจะยัง โอเค อันนี้ ถึง 71 แล้วนะ เฮ้ย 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 คว้าแสงดาว รอบแรกเลยนะเนี่ย คือผมหลุดรัวไปแล้วเหรอวะ อันนี้คือ 71 นะ แล้วคือน้องออกมาแล้วนะฮะ คือถ้าเป็นคว้าแสงดาวเนี่ย คือการันตีแน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่หลุดเลท 3 รอบติดเนาะ ถ้าจำไม่ผิดมันก็จะมีแบบคว้าแสงดาวมาให้ มา เฮ้ย ต้องมาแล้วนะจังหวะนี้
料理のシェフ、
yes น้อง Escoffier ของเรานะครับ
カーエル・ルセール・
ในที่สุดเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
エスコフィエよ。
คือถ้าไม่มีตัวคว้าแสงดาวเนี่ยก็คือ
鎌倉におられたお方の親友であるあなたは、
ไม่รู้นะว่าแบบจะหลุด rate อีกหรือเปล่าเนาะ
テイワット最先端の美食を享受するに値する。
โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ C0
私の料理が。
เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ลนะครับ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ถือว่าแจ่มนะฮะ อ่ะ เหลือ 30 โล ไปหยอดตัวอาวุธสักนิดนึงปะ 10 โลทองมา เงียบกริบนะฮะ เอ้ย อันนี้เหมือนผมจะยังไม่มีนะครับ ด็อกแฮน มันจะแบบมีดวงดีไหมเนาะแบบ80อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ตัวได้อาวุธอ่ะ 20 skip ไปเลย ลืมดูเลยนะว่าแบบ อาวุธ4ดาวเนี่ยมีอะไรบ้าง ปะ30 ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไอตัวโลสะสมเนี่ยไปให้ ตอนสเกิร์กเข้าเลย ก็คือถ้าสเกิร์กมาเนี่ยก็กะว่าจะ จัดหนักจัดเต็มอยู่ นิดนึงแล้วกัน <laughs> ขอดูงบประมาณในตอนนั้นก่อนนะฮะ โอเคครับผมก็ ยังดีเนาะที่วันนี้เนี่ยเราแบบ ไม่หลุด rate แล้วก็ได้น้อง Escoffier มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าไอตัวคว้าแสงดาวเนี่ยคือเพิ่งเคยได้ครั้งแรกเลยเนาะแล้วก็แบบไม่เคยจำด้วยนะครับ ว่าแบบหลุด rate ไปกี่ครั้งจนมัน stack จนอะไรยังไงแล้วอ่ะ แต่แบบ เพิ่งจะได้เลยก็ดีใจอยู่เหมือนกันครับผมก็ในส่วนของอาวุธเนี่ยผมก็อาจจะ pause ไว้ก่อนหรือว่าไปสุ่ม ทีหลังเนาะเดี๋ยวไปหาเพชรหาอะไรก่อน แต่ว่าถ้ามันไม่ได้เนี่ยก็คือรอไป ตอนที่สเกิร์กเข้าเลย ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ทราบหรือว่าไม่มีข้อมูลนะครับว่าจะมาแน่ๆเป็นช่วงไหนอะไรยังไงเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถพูดคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยรอตัวอะไรกันหรือว่าแบบหมดกันไปกี่โลอะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลย หรือว่าอยากให้ผมทำคลิป เกี่ยวกับ Genshin หรือว่าเกมอื่นในส่วนของแบบ ไกด์หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็จะอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงเอาไว้เป็นประมาณเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ